เบอร์13ซาลอน เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณเน ซึ่งเป็นพี่สาวของคุณเพลส คุณเพลสนั้นเป็นคนติดต่อหาห้องพักให้กับคุณเน ในจังหวัดสมุทรปราการ เพราะคุณเนมีปัญหากับแฟน และยังไม่อยากกลับไปพักที่บ้านของแม่ ซึ่งอยู่ในจังหวัดเดียวกัน ห้องเช่าที่คุณเนอาศัยอยู่ เป็นห้องพักชั้นเดียว เป็นแนวยาวทั้งหมด 17 ห้อง และส่วนใหญ่เปิดทำธุรกิจหรือว่าร้านค้า ห้องที่คุณเนพักอยู่คือห้องเบอร์ 12 ด้านข้างห้องเบอร์ 11 เปิดเป็นร้านซ่อมเครื่องเสียง ส่วนห้องเบอร์ 13 เปิดเป็นร้านทำผม ถัดๆไปจะเป็นร้านขายของชำกับร้านงานฝีมือ คุณเนเริ่มสนิทกับคนในห้องเช่า โดยเฉพาะกับร้านทำผม ซึ่งมีพื้นที่อยู่ติดกัน ด้านหลังห้องเช่า กั้นด้วยกำแพงสูง เลยศีรษะเล็กน้อย คุณเนมักจะพูดคุยกับร้านทำผม ผ่านกำแพง เวลาที่อยู่ด้านหลังพร้อมกัน และเวลาที่แฟนของพี่ร้านทำผมกลับมาแบบเมาๆ ก็มักจะได้ยินเสียงทะเลาะกัน เกือบจะทุกวัน เวลาผ่านไปประมาณ3อาทิตย์ คุณเนได้เข้าไปทำผมในร้าน ก็มีการพูดคุยกันปกติ แต่เมื่อแฟนของพี่ร้านทำผมเข้ามา และมาดึงแขนไปตะคอกถามด้วยความโมโห พอสองคนนั้นคุยกันเสร็จ คุณเนจึงเปลี่ยนใจที่จะไม่ทำสีผม แล้วขอเป็นสระผมอย่างเดียว พี่ร้านทำผมจึงยิ้มแห้งๆให้ เมื่อคุณเนกลับมาที่ห้อง คุณเนได้รับข้อความว่าแม่ของเพื่อนสนิทเสียชีวิต จึงได้เดินทางไปช่วยงาน เป็นเวลาทั้งหมด6วัน หลังเสร็จงานศพจึงกลับมาที่ห้อง คุณเนก็พบกับความผิดปกติก็คือ ถนนในซอยเงียบมาก เงียบจนรู้สึกขนลุก คุณเนเดินผ่านวงเหล้าเล็กๆหน้าห้องเช่า เดินไปยังห้องของตัวเอง ขณะกำลังไขกุญแจเข้าห้อง ก็เห็นรอยเลือดที่ดูแห้งกรัง หน้าห้องพี่ร้านทำผมที่คล้องกุญแจปิดไว้ คุณเนเริ่มรู้สึกกังวล และอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่ร้านทำผมหรือเปล่า เมื่อคุณเนเข้าไปในห้องได้สักพัก ก็ได้ยินเสียงประตูห้องใกล้ๆเปิด จึงดีใจ เพราะคิดว่าพี่ร้านทำผมกลับมาแล้ว เมื่อเดินไปเข้าห้องน้ำที่หลังห้องเช่า ก็ได้ยินเสียงพี่ร้านทำผมเรียก เน เน คุณเนจึงชะโงกหน้าผ่านเหล็กดัดหลังห้องไปดู ก็เห็นว่าพี่ร้านทำผมโผล่ขึ้นมาครึ่งหน้า เหมือนกำลังยืนเขย่งตัวอยู่ และไฟที่มืดสนิททั้งห้อง คุณเนจึงถามไปว่า มีอะไรคะพี่ สักพักก็มีเสียงตอบกลับมาว่า มาทำสีผมไหม พี่กำลังว่าง ด้วยความเพลีย คุณเนจึงตอบปฏิเสธไป และถามกลับไปว่า พี่ไปไหนมาคะ พี่ร้านทำผมได้ตอบกลับมาว่า แฟนพี่มันขังพี่เอาไว้ในนี้ ช่วยพี่ด้วย เมื่อคุณเนเปิดประตูห้องออกมา และมาดูที่หน้าร้านทำผม ก็เห็นว่าห้องถูกล็อกกุญแจเอาไว้ คุณเนจึงตะโกนเรียกพวกที่ตั้งวงเหล้า พี่พี่ มาช่วยกันหน่อยค่ะ มีคนโดนขังเอาไว้ในห้องเบอร์13แต่ก็ไม่มีใครมาช่วยเลย จนมีคนหนึ่งในกลุ่ม กวักมือเรียก คุณเนจึงเดินไปหาชายคนนั้น แล้วเอามือป้องปาก แล้วเล่าเบาๆ พี่คนนั้นเล่าว่า น้อง ห้องแถบนั้นไม่มีใครเขาอยู่กันแล้วนะ ผู้หญิงร้านทำผมอ่ะ ถูกแฟนใช้ไขควงแทงคอตายไป 3-4 วันแล้ว คุณเนก็รู้สึกตกใจและกลัวมาก จึงเล่าเหตุการณ์ที่ตนเองเจอในห้องให้พี่ๆในวงเล่าฟัง คนในวงเล่าจึงบอกว่า ห้องเบอร์ 14 ก็เจอเหมือนกัน โผล่หน้าออกมาคุยแค่ครึ่งเดียว คุยไปคุยมา หน้าก็ลอยสูงขึ้น สูงขึ้นจนไปติดเพดานทั้งตัว คุณเนได้ยินดังนั้น ก็ตกใจกลัว น้ำตาคลอ และขอให้พี่ๆในวงเล่า พาไปล็อกประตูห้อง แล้วจึงกลับไปพักที่บ้านแม่ในทันที และเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ก็มีเพียงเท่านี้